ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าจุ้ยสวัสดีครับผมอ่า เอ่อขอบคุณมากเลยเอ่อที่เข้ามาช่วยคอมเมนต์นะครับอ่า อืมก่อนหน้านี้มีหลายคนนะครับ มีหลายคนว่าผมรู้จักกับโจอี้บ้านใต้ไหมนะครับ คือข้างในไม่เคยเจอนะครับ กับโจอี้นะครับ ไม่เคยเจอกันเลย แต่ผมเชื่อและมั่นใจนะครับ เราคนใต้เรานะครับอ่าถ้าว่า ยุคนั้นตอนนั้นถ้าว่าไปเจอกันข้างในนะครับ เจอกันข้างในครับรับรองได้ว่าเกมองตาก็รู้ใจนะครับ อ่า ไม่ไม่ทำให้เสียนะครับแต่ว่าเลือนนักเลงนะครับหัวใจนักเลงนะครับ ไม่เคยทำให้เสียนะครับบ้านเราบ้านใต้ ผมจึงพยายามบอกกับ เพื่อนๆนะครับน้องๆรุ่นหลังนะครับว่า คนใต้บ้านเรานะครับ พยายามรักกันไว้นะครับเชื่อผมเพราะว่ายุคนั้นตอนนั้นเด็ก ผมโยนข้างในนะครับ รักกันมากนะครับ รักมากเลยคนใต้นะครับ ไม่ว่าอยู่ จังหวัดไหนนะครับอยู่อำเภอไหนนะครับถ้าว่าขึ้นเจอว่าคนใต้แรงใต้ รักกันครับไม่เคยทำให้เสียนะครับ ซึ่งเสียก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน อ่านั่นแหละครับผมพยายามบอกทุกคนเลยนะครับว่า เอ่อเราอย่าออกมารบมาคบให้คนป่าเกินก็รู้ก็เห็นนะครับนะในโซเชียล อ่า เหมือนเหมือนโจอี้นะครับผมมั่นใจว่าถ้าเราเจอกันข้างในนะครับเจอกันข้างในรับรองได้ว่า เราเป็นพี่น้องกันแน่นอน ผมอ่าน อ่านแรงมันนี้เลยว่าเพื่อเราต้องเป็นพี่น้องกันแน่ โอเคโจอี้ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวนะครับ โอเคนะครับคนใต้บ้านเราเข้าใจกันนะครับนะผมก็อย่าออกมารบให้คนปากเกินก็รู้เห็นนะครับนะอ่าบัตรซี่ครับ อ่าโอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับจริงแจม อ่ารอบนี้ผม จบเต็มที่ไม่ล้มมวยแน่นอนครับโอเคครับผมสวัสดีครับ